สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ ภัทรสร สตอรี่เป็น fc.Tp สายเขียวนะคะ ทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงช่างและป้าสวนผักนะคะ ก็วันนี้ครูพัฒน์ก็จะเอาผักปลังมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะทุกคนชม งามมากเป็นเมนูอาหารเช้านี้ของครูพัฒน์นะคะ เช้านี้คือ เป็นเช้าวันหยุดวันอาทิตย์พอมีเวลาที่จะมาทำอาหารและทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ผักปลังเป็นเป็นผักที่ครูพัฒน์ชอบมากๆนะคะ ชอบมากๆ เป็นเมนูถัดไปที่คือเราจะเรียงอาหารไปเป็นอย่าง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 เนี้ยนี้คิวนี้ละได้คิวและคิวผักปลังนะคะ ก็เลยมาเก็บผักปลังให้ทุกคนได้เห็นนะคะ นี่แหละคือผักปลังของของบ้านเรานะคะครูพัฒน์ก็จะเด็ดเป็นเป็นเถาๆไปนะคะ ดึงเอาเป็นเถานี่แหละไปแล้วก็ไป ไปไปเด็ดต่อที่บ้านนะคะ ก็ เราก็มาพูดถึงผักปลังนิดหนึ่งนะคะ ผักปลังก็มีประโยชน์นะ มีคุณค่าทางอาหารนะคะ ทุกคน ผักปลังมีคุณค่าทางอาหารที่ ที่เราจะลืมไปไม่ได้ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นอาหารที่เราไม่ควรมองข้ามไงคะ เราไม่ควรมองมองข้ามในสิ่งในสิ่งที่เราจะทานทุกวันนะคะ วันนี้เอาเมนูอาหารเมนูแกงผักปลังนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู แต่ตอนนี้พูดถึงประโยชน์ก่อนนะคะ ประโยชน์ของผักปลังก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ เบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นวิตามิน เอ นะคะ ทุกคน มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี มีแมกนีเซียม คิดดูก็แล้วกันว่าแค่ผักปลังน่ะมีประโยชน์มากมายนะคะ มันมันก็ทำเป็นทำให้มีวิตามิน เอ ในร่างกายนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงสายตาของเราได้ไงคะ มันเป็นมันเป็นอ่าผัก มันเป็นผักที่ มีวิตามิน เอ และช่วยบำรุงสายตาและช่วยคงสภาพความแข็งแรงของเยื่อเมือกและผิวหนังนะคะ ทุกคน มันเป็นวิตามินซี วิตามินซีก็จำเป็นจะต้อง จำเป็นจะต้องได้รับทุกๆวันอยู่แล้วนะคะสำหรับการสร้างคอลลาเจนอันเป็น อันประกอบไปด้วยสำคัญของผิวหนังและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง โอ้โห มีเยอะเลย และแมกนีเซียมด้วยนะคะ แมกนีเซียมก็ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันนะคะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแมกนีเซียมก็มีแร่ธาตุมีบทบาทสำคัญในการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายมากกว่า สามร้อย ชนิดนะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ มิวซิน มิวซินซึ่งเป็น สารเมือกที่พบในมันมือเสือและกระเจี๊ยบเขียวนะคะ สารชนิดนี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังกระเพาะอาหาร และเป็นยังเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยนะคะ ทุกคน อาหารพื้นบ้านของเรานี่แหละ เราไม่ควรมองข้าม เราควรจะ ดูว่าอะไรมีประโยชน์ บางทีบางคนก็ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบผักปัง เพราะว่ามันมีเมือกเมือก ถ้าเราเราจะกินแบบผัดก็ได้ เราก็เอา เด็ดเอาเฉพาะใบมันหรือใบและดอกมันเอาไปผัด ก็อร่อยนะคะ เอาไปผัดใครที่ที่ชอบ ที่ชอบกินผักก็เอาไปผัด ที่ชอบผัดก็เอาไปผัด แต่ครูพัฒน์ชอบชอบแกงส้มนะ วันนี้เดี๋ยวเมนูอาหาร เช้านี้ครูพัฒน์ก็จะแกงผักปังให้ทุกคนดูนะคะ ว่าครูพัฒน์ทำยังไงนะคะครูพัฒน์ทำยังไง มันเป็นอาหารที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ ทุกคน เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นผักที่ดูแล้วไม่เหมือนเหมือนจะไม่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ แต่มีคุณค่าทางอาหารมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมมิวซิน หรือจะเป็นแคลเซียม วิตามินซี วิตามินเบต้าแคโรทีนนะคะ มีทุกอย่างในในในผักปลังนะคะ ผักปลัง วิตเอ่อเบต้าแคโรทีนซึ่งเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ นะคะทุกคน วิตามิน เอ นี่ร่างกายอ่าบำรุงสายตาได้ และก็ช่วยสภาพความแข็งแรงของเยื่อเมือก และผิวหนังนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะ วันนี้คราวนี้ก็จะคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คุยก็จะเก็บผักปังให้ทุกคนเห็นนะคะ ผักปังหน้าฝนมันจะฝนตกเยอะนะคะ ทุกคนฝนตกเยอะใบมันก็จะมีด่างสีเหลืองๆบ้างทั้งๆที่เป็นใบอ่อนนะคะ ก็ต้องเลือกสรรให้ดี เขาบอกว่าผักใบเขียวถ้ามีด่างเหลืองๆแล้วไม่ควรจะกิน เพราะว่าถือว่า ใบมันไม่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ ทุกคนมันก็ไม่มีคุณค่าทางอาหาร กินไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อาจจะก่อให้เกิด โรคตามมาคือมะเร็งนะคะ ผักที่ผักที่เราเก็บไว้นานมันเป็นสีเหลืองแล้วอย่าทานนะคะ ทุกคนอย่าทาน เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองแล้วมันทานไม่ได้นะ มันทานไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้แทนที่เราจะได้รับประโยชน์กับได้รับโทษกับ กับการกินของเรานะคะ ก็เลือกสรรหน่อย ผักที่เราซื้อมาจากตลาดบางทีเหลืองๆก็อย่าทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักอะไร เพราะว่า ผักที่เป็นสีเหลืองเนี่ย <coughs> คือมันมันหมดแล้ว หมดแล้วมันก็เหลือแต่ จะทำให้เราเป็นโรคร้ายได้คือโรคมะเร็งนะคะ นี่คือเครื่องปรุงนะคะครูพัฒน์ก็มีพริกขี้หนูนะพริกขี้หนูสวน มีตะไคร้หอมกระเทียมปลาร้าแล้วก็ปลาแห้งป่นนะคะครูพัฒน์ก็เตรียมมาแล้วนะคะ ตรงนี้ตะไคร้นี่ครูพัฒน์จะทุบใส่แบบนี้เพราะทำให้กลิ่นหอมนะคะ ทุกคน มีกระเทียมมีหอม แล้วก็เราก็โขลกรวมกันนี่แหละโขลกรวมกันทั้งหมด แต่พริกนะไม่โขลกไม่ให้ไม่ให้ละเอียดหรอกแค่กระแทะให้มันแตกแค่นั้นเองครูพัฒน์ก็จะใส่ตะไคร้แบบนี้นะคะตะไคร้แบบนี้มันมันจะทำให้กลิ่นหอมไม่ได้ทำเครื่องปรุงแบบมากมายนะมีแค่นี้แหละ แกงผักปังก็มีปลาร้ามีปลาร้ามีกะปิ มีปลาปลาแห้งป่นแค่นั้นเองนะคะเราก็จะมาแกงนะคะต่อไปเราก็จะแกงนะคะ อันดับแรกตั้งตั้งน้ำให้เดือดนะคะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาพริกลงไปพริกที่เราทำเสร็จแล้วลงไปนะคะลงไปในหม้อ เครื่องปรุงเยอะมากนะคะเครื่องปรุงเยอะมากเพราะที่เยอะนะคือเป็นปลาแค่นั้นเองเพราะมันเป็นปลานะตัวนี้ ก็ พอน้ำเดือดน้ำร้อนเราก็ ใส่ผักลงไปนะคะ ตอนนี้เราเราตั้งน้ำให้เดือดให้เดือดมากๆก่อนนะคะ เดือดมากๆแล้วเราก็ค่อยใส่ลงไป นี่ผักปังที่เด็ดแล้วนะคะ เด็ดแล้วสำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาผักปังลงใส่ในหม้อเลยนะคะ ใส่ไปแป๊บเดียวไม่ใส่นานนะคะ ผักปังแกงนานไม่ได้มันไม่อร่อยนะคะ ให้มันมีสีเขียวอยู่นะคะ ดูครูพักครูพัดเด็ดผักสิ นี่แหละให้มันเป็นก้านเป็นก้านแบบนี้แหละนี่แหละอร่อย เราก็จะแกงแกงแกงส้มเขาเรียกแกงส้ม ถ้าเป็นทางเหนือเขาก็จะเรียกจะเรียกว่าแกงส้มนะผักปลังนะคะ ถ้าแกงไม่ใส่ส้มก็ได้ แต่ทางนี้เวลาเขาแกงไม่ใส่ส้มเขาจะใส่น้ำปูนะทุกคน ใส่น้ำปูแกงผักปังไม่ได้ใส่มากแค่ใส่พริกหอมกระเทียม แล้วก็มีน้ำปูแค่นั้นเอง เติมรสด้วยน้ำปลาชูรสนะคะ แต่แกงส้มนี่ครูพัดก็จะแกงแบบเดียวกัน แต่แต่ครูพัดจะเติมเครื่องอ่ามีปลาแห้งป่นใส่ไปด้วย แล้วก็จะใส่ อ่า มะขามใบมะขามไปด้วยนะคะทุกคนใบมะขามทำให้มันออกรสเปรี้ยวนิดหนึ่งจะอร่อยมากๆเลยนะคะ จะอร่อย ถ้าเราไม่ได้ใส่ใบมะขามมันจะมันจะรสชาติอีกอย่างหนึ่งที่จริงมันก็อร่อยแหละ ที่จริงมันก็อร่อยแต่ว่าให้มันอร่อยมากขึ้นก็ใส่ส้มไปยอดมะขามก็ได้ ใบส้มป่อยก็ได้หรือใส่ มะขามเป็นฝักแต่ครูครูครูพัชจะชอบใส่มะขามมากกว่า ถ้ามะขามก็ ลูกลูกมะขาม เราก็ใส่ลงไปแล้วก็แกะเปลือกออก นี่อร่อยเหมือนกับเราจ้อผักกาดนั่นแหละเหมือนเราจ้อผักกาดแต่ว่าเราเราก็แค่ ใส่ใบมะขามลงไปแค่นั้นเองนะคะ อร่อยนะคะทุกคนอร่อยมาก แล้วก็จะเอาใบ ใบมะขามใส่ปนลงไปด้วยนะคะ ปนไปพร้อมกับผักปังนี่แหละนะคะ ทำให้รสชาติมีเปรี้ยวนิดๆหอมหน่อยๆ ผักปังมีรสชาติที่หอมอยู่แล้วนะคะทุกคนก็ นี่คือสูตร อาหารของครูพัดแกงผักปลังนะคะทุกคน นี่ดูซิข้นไหมข้นไหม ข้นมากๆเลย ตั้งใจมากนะคะทุกคนตั้งใจทำคลิป เอามาให้ทุกคนได้ดูว่า เราแกงผักปลังนะคะ นี่ให้ใบมันเป็นสีเขียวอยู่ แล้วก็ปิด นะคะปิดแก๊สตักตักใส่ถ้วยไว้เลยเพราะว่าเราแช่ไว้ในหม้ออย่างนี้ไม่ได้นะคะทุกคนถ้าแช่ไว้ในหม้ออย่างนี้มันมีความร้อนและทำให้ผักเหลืองได้นะคะนี่ดูสิ หน้าตาเป็นไงต้องมีลูกโดดใส่ไปด้วยนะคะครูพัดชอบกินเผ็ด มันต้องมีไปด้วยถ้าไม่งั้นไม่อร่อยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสูตรแกงผักปลังของครูพัดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ